น้องเซนนี่ขโมยทองใช่ไหมฮะบ้านเราขออนุญาตแทรกนิดนึง
ค่ะ
มีแก๊งไฮโซครับแต่ว่าแก๊งนี้ไม่ได้ว่าบ้านรวยหรือว่าเป็นไฮโซแต่อย่างใดแต่ชอบไปงัดรถไฮโซเพราะฉะนั้นใครใช้รถไฮโซระวังให้ดีแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่เขาจับกุมได้แล้วอย่างน้อยๆ2คนครับเมื่อวานนี้ผบชน.แถลงด้วยตัวเองเลยนะครับ2คนที่ถูกจับกุมก็คือนายโชติวัฒน์กลิ่นเกลี้ยงและนายณัฐวัฒน์หมื่นพินิจครับสองคนนี้นี่ไปตระเวนลักรถหรูๆเบนซ์
ค่ะ
BM มินิคูเปอร์พอเห็นปุ๊บงัดกระจกกวาดทรัพย์สินมีค่าเพราะว่ารถหรูๆก็จะมีของหรูๆอยู่ข้างในใช่ไหม
ของแบรนด์เนมค่ะคือเจ้าของรถมีฐานะนะคะก็ไปงัดรถหรูๆแบบนี้แหละแล้วก็ใช้ชื่อแก๊งตัวเองว่าแก๊งไฮโซนะคะ
ครับ
นี่เมื่อ 5 ทุ่มกว่าๆที่ผ่านวันนี้เองค่ะที่สน.โชคชัยผบชน.แถลงข่าวนะคะ
ครับหัวหน้าแก๊งยังลอยนวลอยู่นะฮะชื่อว่านายบดินทร์พัฒน์กลิ่นเกลี้ยงตอนนี้เจ้าหน้าที่หาตัวอยู่
เห็นว่าก่อเหตุมาแล้วอย่างโชคโชนนะคะบดินทร์พักกับโชติวัฒน์เนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานชายของดารานักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดังด้วย ว่าอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวแล้วค่ะเป็นหลานก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะคะตัวทำผิดก็ต้องรับโทษ